ค่ะวันนี้ก็จะมาชำนะคะ เราไปตัด ตำลึงมาแล้วนะคะ ก็จะชำนะคะสำหรับตำลึงตำลึงมีประโยชน์มากมายนะคะ เนี่ยเราจะชำนะคะชำง่ายๆนะคะ แล้วก็ ปักลงไปนะคะ ปักก่อนนะนี่ให้มันมีที่เป็นข้อๆตรงนี้นะคะ เพราะว่ารากมันจะเกิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลงไปแบบนี้ นะคะ หลังจากที่มันแตกขึ้นมานะก็จะเอาไม้มามาเสียบตรงกลางนะคะ เพื่อทำให้มันเลื้อยนะคะ จะต้องเอาไม้มาเสียบกลาง แต่ให้มันแตกยอดก่อนนะคะ เนี่ยเราก็เสียบไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาอธิบายอีกนะคะ ว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ เนี่ยเราก็ลงแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ก็จะลดน้ำนะคะ เอาน้ำมาลด ลดน้ำลงไปนะคะ เนี่ย ลดเสร็จแล้ว เราก็เอาถุงพลาสติกนะคะคลุม ค่ะ เพื่อให้ความชื้นนะคะ เดี๋ยวมันก็แตก คือไม่คลุมก็ได้นะ ถ้าให้มันแตกยอดเร็วออกรากเร็วเราก็เอาพลาสติกคลุมนะคะ เราก็คลุมไว้แบบนี้นะคะ ไม่ให้อากาศเข้า ก็จะเอายางมารัดนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่ก็จะเป็นลูกของมันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ เดี๋ยวถ้ามันแตกแล้วออกรากแล้วก็จะเอาไม้มาปักตรงกลางเพื่อที่จะให้มันเลื้อยนะคะ จะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ